สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับน้ำแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ อยากจะพูดถึงเรื่องราวของน้องสาวของผมนะครับเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับเพราะว่า น้องคือ เจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 นั่นเองนะครับและเรื่องที่ จะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ MV เพลงใหม่ของน้องนะครับก็คือเพลงรักเธอที่สุดในจักรยานนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอคอยกัน มา นานพอสมควรเลยล่ะนะครับว่า จะมีมาให้ชมกันเมื่อไหร่แล้วก็สุดท้ายก็ได้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเวลาที่ผมอัดอยู่เนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ หลังจากดู MV เสร็จก็รีบขึ้นมาอัดคลิปทันทีนะครับแสงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเท้าความเรื่องของ ที่มาที่ไปของ เพลงรักเธอที่สุดในจักรยานซะหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่า เพลงนี้มันคือเพลงที่2ของน้องสตางค์ที่แต่งในฐานะ สตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจศิลปินในโปรเจกต์ Indie Camp นะครับซึ่งซีซั่นแรกเรา จำความกันได้อยู่แล้วเนาะก็คือ สถานะห่วงที่โอ้ MV ก็น่ารักมากๆเพลงก็ร้องได้ติดปากกันนะครับแล้วก็มา เพลงที่2ก็คือเพลงนี้นั่นแหละนะครับก็คือรักเธอที่สุดในจักรยานที่ ต้องบอกว่า ที่มาที่ไปของเพลงนี้อ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องก็เล่าให้ฟังแหละว่า สมัยเด็กๆน้องเคยประสบอุบัติเหตุเหมือนนิ้วเข้าไปติดอยู่ในซี่ล้อจักรยานเงี้ยแล้วน้องก็เลยรู้สึกว่า อยากให้มีคนมาขี่ให้นะรู้สึกแบบปลอดภัยอะไรเงี้ยถ้ามีคนมา ขี่ให้ก็จะรักเธอที่สุดในจักรยานเลยก็เป็นไอเดียที่มาแต่งเพลงนี้เนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ ถ้าใครเคยไปจับมือสตางค์หรืออะไรเงี้ยน้องก็บ่งบอกใบ้กันมาตลอดอะว่าแบบ จักรยานนะอย่างนั้นอย่างนี้นะคือใบ้แบบ จนเพื่อนซีของน้องนะน้องซัดจังก็บอก ถ้าเพื่อนใบ้ขนาดนี้เพื่อนเอาเนื้อไปกางให้เขาอ่านเลยดีกว่าไหมนะครับก็เฮฮาบันเทิงดีแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีงานเปิดตัวมา ที่ สามย่านมิตรทาวน์นะครับก็ ว้าวมากๆนะครับไม่ได้ไปดูสดๆเสียดายมากแต่ว่า มาดู คลิปดูอะไรย้อนหลังแล้วก็รู้สึกว่า อู้น่ากลัวน่ากลัวจังเด็กคนนี้หมายถึงว่า เวลาแสดงโชว์เพลงนี้มันว้าวมากๆจริงๆนะครับอานุภาพทำลายล้างสูงมากๆคือศิลปินจริงๆอะนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้ดูน้องร้องเพลงนี้สดๆจนได้ในสัปดาห์ที่3ของการเปิดตัว D-Camp ซีซั่น2นะครับวันนั้นผมได้ไปดูสดๆน้องมาโชว์ เขาเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟก่อนที่ เพื่อนๆพี่น้องๆในแก๊งจะออกมาร้องกัน4คนสุดท้ายนะครับก็ ว้าวมากๆนะครับว้าวจริงๆแล้วก็ หลังจากนั้นก็ มีโชว์ตามงานนู้นงานนี้มาเรื่อยนะครับแล้วก็บวกกับ เขาก็ปล่อยมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างอะแหละที่ให้แบบให้ดูกันถ้าครบ 100,000 วิวเมื่อไหร่ก็ จะทำ MV ให้แต่จะมี live session เป็นการดูเครื่องก่อนนะครับก็ ไล่ๆกันไปตามลำดับใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของการแสดงสดเนี่ยไอที่พีคสุดๆที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งรอตารอคอยสุดก็คือคอนเสิร์ต Indie Camp ที่ ไม่จะเรียกว่าคอนเสิร์ต Indie Camp ไม่ได้เพราะว่าจัดรวมนะครับเขาเรียกว่าคอนเสิร์ต I Original นะครับที่รวมทั้ง ศิลปินทั้งหมดของ IR นะครับไม่ว่าจะเป็น Kara Ira Indie Camp นะครับแล้วก็น้องสตางค์ก็มีโอกาสได้ ร้องโชว์เพลงนี้ด้วยแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ ว้าวมากๆเพราะว่า ขี่ไอ้ล้อเลื่อนอ่ะผมเรียกไม่ถูกนะว่าอะไรแต่แบบ ดูแล้วว้าวจริงๆอ่ะคือ อัปเดตเขาเรียกว่าอัปเกรดยิ่งกว่า จักรยานอีกนะครับไปแบบเทคโนโลยีขั้นสูงเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ การรอคอยและว่า MV ของน้องจะมาเมื่อไหร่นะครับรอกันมาเรื่อยๆรอกันมาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ สิ้นสุดลงนะครับเมื่อวันนี้นี่เองนะหมายถึงหน้าที่ที่ผมณวันที่ผมอัดคลิปนะครับ 2 ทุ่ม วัน ศุกร์นะครับก็ อู้หูนั่งดูแล้วก็ สดใสสดใสนะครับน้องน่ารักสดใสมากๆเลยแล้วก็ ที่ว้าวเลยก็คือ คราวนี้มีพระเอก MV แล้วนะครับเพราะว่าตอนสถานะห่วงไม่มีตอนนี้มีพระเอก MV แล้วนะครับก็ มีการปล่อยอะไรที่แบบอ่ะ ไม่ได้จำกัดในเรื่องของไอดอลนะครับคราวนี้ก็เป็นศิลปินและก็มีพระเอก MV มาเล่นด้วยได้นะครับแล้วก็ ฉากต่างๆมันก็ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กดีเนาะเหมือนไป ขี่จักรยานกันในสวนน่ะแล้วก็มีการ ไล่ระดับความสัมพันธ์กันไปนะครับตั้งแต่แบบ คบกันเป็นแฟนกันแล้วก็ไล่กันมาจนถึงสุดท้ายไอฉากสุดท้ายเนี่ย ผมพีคมากๆเลยก็คือใส่ชุด พระเอกก็ใส่ชุดเจ้าบ่าว สตางค์ก็ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วก็ขี่จักรยานไปด้วยกันนะครับดูแล้วแบบโอ้อมยิ้มมีความสุขมากๆนะครับเป็น MV ที่ผมว่าน่ารักมากๆจริงๆน่ารักมากๆนะครับรักเธอที่สุดในจักรยานเวอร์ชั่น นี้เนี่ยรู้สึกว้าวจริงๆนะครับ เหมือน finish the story มากๆเนาะเราก็เห็นมาตั้งแต่แบบที่ผมเล่าให้ฟังแหละตั้งแต่ เริ่มต้นโปรเจกต์ตั้งแต่น้องนั่ง แต่งเนื้อนู่นนี่นั่นไปเข้าแคมป์ ผลิตเพลงออกมามีแสดงคอนเสิร์ตอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ มี ร้องลุ้นว่าได้100,000เมื่อไหร่ จะได้มี MV มี live session ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่ง จุดสุดท้ายก็คือ MV เพลงนี้นั่นแหละก็ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆนะครับชื่นชมในตัวของน้องสตางค์มากๆจริงก็ ขอเดาว่า MV นี้น้องน่าจะเขียน storyboard เขียนอะไรเอง ด้วยแหละนะครับมีส่วนในการออกแบบอะไรเยอะมากแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่า เบื้องลึกเบื้องหลังของ MV เพลงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็น่าจะมี อะไรได้พูดถึงกันอีกอย่างแน่นอนนะครับก็ ชื่นชมน้องสตางค์มากๆนะครับ ชื่นชมจริงๆชื่นชมจริงๆแบบ เห็นน้องมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆเข้ามาอายุแบบ14 15เป็นกุมารลายรุ่น2ที่ ตอนนั้นยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ เป็นรุ่นพี่เป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ก้าวต่อไปเนี่ย มั่นใจเลยนะครับน้องจะไม่ใช่เป็นแค่ไอดอลที่สมบูรณ์แบบอย่างเดียวแล้วน้องจะเป็น ศิลปินที่สมบูรณ์แบบมากๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า น้องแต่งเพลงก็ได้ แต่งหลายเพลงด้วยไม่ใช่แค่สถานะห่วงกับ รักเธอที่สุดในจักรยานเท่านั้นนะครับยังแต่งเพลงวินาที สิ่งสำคัญ อะไร I never forget you เธอคือคนสำคัญอะไรประมาณนี้เยอะแยะเต็มไปหมดอยากไปทะเลเต็มไปหมดเลยนะครับคือ เยอะมากเยอะมากแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วย ลงสตรีมมิ่งให้หมดทุกเพลงได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆนะครับเพลงที่น้องแต่ง เพราะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แต่งอย่างเดียวน้องร้องเพลงเองก็เป็นด้วยเล่นกีตาร์ก็ได้ด้วยนะครับทุกอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆในฐานะศิลปินนักดนตรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การปฏิบัติตัวของน้องนะครับเป็นเด็กดีอยู่ในกฎระเบียบของวง ตลอดเวลาประพฤติตัวดีไม่เคยทำผิดกฎวงไม่เคยทำตัวเหลวไหล ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ที่สิ่งที่ทำให้แฟนคลับ รักและก็เอ็นดูน้องมากๆคือการใส่ใจ ของน้องความใส่ใจของน้องนะครับอย่าง ผมล่าสุดไปจับมือน้องมาเนี่ย สัมผัสได้เลยว่าแบบ น้องใส่ใจเรามากจริงๆนะครับได้คุยกันหลายเรื่องเลยจับมือครั้งล่าสุดนี่คุย เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน คุยว่า อะไรยังไงเยอะแยะมากมายในฐานะที่แบบเราเป็นรุ่นพี่เรามีรุ่นน้องโรงเรียน อยู่ในวงอย่างเงี้ยมันเราเห็นรุ่นน้องเราเติบโตเป็นฉายแสงขนาดนี้เนี่ยมันภาคภูมิใจมากๆนะครับก็ สรุปเรื่องราวสั้นๆมาประมาณนี้นะครับยินดีด้วยน้องสตางค์ที่มี MV เพลงใหม่เป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆหายโควิดไวๆเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันงานต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ